ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand Facebook แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand ฝ่ายขาย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสองห้าศูนย์ ศูนย์แปดห้า เก้าเก้าสอง แปดสี่แปดหก ฝ่ายหลังการขาย ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์สามสาม
ครับสวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์ ที พี เอ็ม วันนี้ผมจะพามาดูทีมช่างบริษัท ที พี เอ็ม แนะนำวิธีการใช้งานลิฟท์ยกรถ สอง เสา คานล่างในรุ่น ที บี สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ
ลิฟต์คานล่างรุ่น ที บี สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ความสูงของเสาลิฟต์อยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ความกว้างระหว่างเสา สองเมตรเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ความยาวของแขน หนึ่งเมตรยี่สิบสี่ เซนติเมตร แขนลิฟต์มีระบบ safety ในระหว่างยกจะไม่สามารถสวิงแขนลิฟต์ได้ ลิฟต์รุ่นนี้ทางบริษัทจะแถมชุดอะแดปเตอร์ให้สองชุด สามารถรับน้ำหนักได้ สี่ ตัน ยกรถสูงสุดได้ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบ เซนติเมตร และลงต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร ขั้นตอนการใช้งาน นำรถเข้าช่องระหว่างเสาลิฟต์ โดยให้ตัวรถอยู่ตรง center ของลิฟต์ จากนั้นเลื่อนแขนลิฟต์มาหาจุดยกของรถแต่ละรุ่นทั้งสี่จุด กดสวิตช์ที่มอเตอร์ขึ้นเล็กน้อยเพื่อตรวจเช็คความ balance ของการยก และดูยางรองลิฟต์ ให้ตรงกับจุดยกทั้งสี่จุด เมื่อได้ความ balance และยางรองตรงกับจุดยกรถทั้งสี่จุด แล้วจึงทำการกดสวิตช์ยกรถขึ้น เมื่อได้ตำแหน่งที่จะทำงาน กดคันโยกเพื่อทำการนั่งล็อกเพื่อความปลอดภัย เมื่อทำงานเสร็จแล้วต้องการนำรถลง กดสวิตช์ที่มอเตอร์ขึ้นเล็กน้อย ให้พ้นนั่งล็อก จากนั้นดึงสลิงปลดล็อกทั้งสองข้าง แล้วมากดคันโยกเพื่อนำรถลง
ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งานลิฟท์ยกรถสองเสาคานล่างในรุ่น ที บี สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือท่านผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ ผมมิสเตอร์ ที พี เอ็ม และทีมช่างบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขอจบการนำเสนอเพียงนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ